ที่ทักษิณชินวัตรปรากฏตัวท่ามกลางข่าวลือว่าหนีไปแล้ว ออกไปทางชายแดนเขมร ไปพักจันทบุรี ไปเขมรบินไปอังกฤษ แอบไปเจอลูกสาวกับน้องสาว แต่แล้วเมื่อวานนี้ทักษิณชินวัตรปรากฏตัวในงานของปปสที่เชิญไปเป็นองค์ปาฐกถา ขอบพระคุณครับที่สละเวลามา
ยินดีครับ
ร้อนจริงๆนะช่วงปลายพฤษภาอย่างนี้สถานการณ์การเมืองร้อนไหมครับท่านเสรีพิศุทธ์
เหรอฮะ ผมสบายสบายนะ
อ๋อตัวท่านไม่ร้อน
<laughs> คนอื่นไม่แน่นะ
ฮะ
อาจจะร้อนนะนะครับ
อ่ะถ้าอย่างนั้นผม
ตอนนี้ร้อนเนื้อร้อนตัวร้อนเนื้อร้อนใจใหญ่ต้องมาแสดงนะพฤติกรรมต่างๆนะชักชวนประชาชนให้ไขว้เขว
เดี๋ยวอันนี้
ให้ไขว้เขว ที่ไปไปปปสเมื่อวานเนี้ยปรากฏตัวว่ายังอยู่นะทำให้คนไขว้เขว ใช่ไหม
คือก่อนหน้านี้ท่านเสรีพิศุทธ์
ฮะ
ช่วงที่ลูกสาวนายกรัฐมนตรีอ่ะที่เป็นนายกอ่ะแพทองธารเขาจู่ๆมีคิวกระทันหันไปอังกฤษกับไปโมนาโก
ครับ อืม ครับ
ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า พฤษภา
ครับ
คนก็บอกเฮ้ย
แล้วสัญญาที่เมื่อกี้เราคุยกันว่า
พ่อก็หายทำไมลูกจู่ๆไปอังกฤษ
ไหมนะ นายประเสริฐ
ฮะ
เอ๊ะหรือว่าพ่อหายไปแล้วเออได้ได้ยินข่าวลือนี้ไหม
เนี่ยทำสัญญากับลูกหนี้ว่า ถ้าลูกหนี้เอารถไปจำนำนะ
ได้ยินฮะ
ฮะ
แล้วคุณไม่มาไถ่ถอนคืน
แต่ว่า ไอ้ไอ้การไป
ภายในหกสิบวัน
ต่างประเทศในฐานะนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะ
คุณจะต้องยอมสละสิทธิ์รถคันนี้
มันควรจะต้องเป็นเรื่องสำคัญจริงๆนะ
ให้เป็นของนายประเสริฐเลย
เออ
เพราะประเทศเราเนี่ย
แถมลูกหนี้เอง
ยังต้องการผู้นำที่ดูแลพี่น้องประชาชนให้อยู่ดีมีความสุข
จะต้องรับผิดชอบค่างวดที่ค้างชำระแต่เพียงฝ่ายเดียวด้วย นายประเสริฐก็ยอมรับว่าทำจริงนะคะแล้วทำแบบนี้
ต้องแก้ปัญหาของประเทศชาติให้ไม่ ให้มากๆไม่ใช่
มาหลายปีแล้วนะคะยึดรถไม่จำนำรถราคาร้อยละห้าต่อเดือนนะคะหรือ
วันนี้ล่อนไปนู่นพรุ่งนี้ล่อนไปนี่อะไร มันไม่ได้เรื่องได้ราวหรอก
อ๋อ
แล้วภาพที่ปรากฏออกมามันไม่ใช่
ครับ
นะนายกรัฐมนตรีอะไรที่จะไปต้องทำงานเรื่องนี้นะเพราะฉะนั้นผมถึงเป็นห่วงประชาชนมากๆที่ผู้นำไม่สนใจดูแลใช่ไหม
อืม แต่ทีนี้พอเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ฮะ
แล้วพ่อเขาก็หายไปจากหน้าสื่อคนก็เลยไปลือกัน
ครับฮะ ครับ